องค์ฌานที่เป็นไปเพื่อบรรลุธรรม คือการที่พวกเราตื่นรู้เห็นความคิดตลอดเวลา มันคิดอะไรเห็น มันมีอารมณ์อะไรเห็น โดยที่ไม่ต้องพยายาม มันคิดอะไรตั้งแต่ตื่นยันหลับให้เห็นตลอดเวลา ไม่ต้องพยายาม วิธีนี้เรียกว่าลักขณูปนิชฌาน เป็นฌานที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน คือเห็นความเป็นอนัตตาของสภาวะปรุงแต่ง เรียกว่า จิตเห็นจิตตสังขารนั่นเอง มันจะเป็นแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อจิตมีองค์ปัญญา มันเกิดจากการที่ฟังธรรมจนเกิดองค์ปัญญาเข้าใจไปเรื่อย แล้วจิตมันจะเห็นความคิดตลอดเวลาเอง เพราะเหตุใด เพราะจิตมันรู้จักทุกข์ ตราบใดก็ตามนะที่พวกเรายังไม่รู้จักทุกข์ เราจะไม่เกิดฌานที่เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานเลย รู้จักทุกข์คืออะไร คือรู้เห็นความคิดปรุงแต่ง ก็เสียงที่พระอาจารย์กำลังพูดอยู่นี่แหละ นี่คือความคิดปรุงแต่ง ทุกครั้งที่พวกเราพูด ทุกครั้งที่พวกเราคิดอยู่ในใจ เห็นมันพูด เห็นมันคิดตั้งแต่ตื่นยันหลับ เห็นมันไปเหอะ ไม่ต้องไปตั้งใจเห็น ทำไมถึงต้องเห็นมัน ก็เพราะรู้แจ้งว่าความคิดนี่เองที่มันสร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ขึ้นมา เสียงที่มันพูดอยู่ในใจนี่แหละ นี่คือจิตตสังขาร มันให้ค่ารูปธาตุทั้งหมด เรียกว่านามธาตุให้ค่ารูปธาตุ เมื่อพวกเราเห็นว่าความคิดนี่เองที่มันให้ค่าทุกอย่างเลย เช่น พวกเราลองมองดูสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราสิ เขาได้พูดไหมว่าเขาเป็นอะไร มองดูแขนดูขา มันพูดไหมว่ามันเป็นแขนเป็นขาของเรา ไม่ได้พูด แต่อะไรเอ่ยที่พูดที่ให้ค่าที่ปรุงแต่งสมมุติอยู่ตลอดเวลา ก็คือเสียงที่พวกเราคิดอยู่ในใจตลอดเวลา ภาษาสมมุติที่พวกเราอาศัยอยู่ตลอด เราอาศัยความคิดปรุงแต่งซึ่งเป็นจิตตสังขารอยู่ตลอด แต่พวกเรากลับไม่รู้จักจิตตสังขาร ไม่รู้จักความคิด อาศัยความคิดมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่รู้จักความคิด ติดอยู่ในวัฏทุกข์ ไม่รู้ด้วยว่าความคิดนี่แหละคือทุกขสัจ ทุกข์เป็นสภาวะปรุงแต่งทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ นี่เหรอคือจิตตสังขาร จิตตสังขารนี่เหรอคือทุกขสัจ พอได้ฟังธรรมจากปราชญ์ผู้ที่ท่านแตกฉานอธิบายให้ฟัง มันเห็นความจริงอ่ะ มันได้ฟังอันเกิดจากปริยัติเนี่ย นี่ฟังนี่คือปริยัตินะ พอได้เห็นจริง เอ้า ชิบหาย โลกใบนี้มันคือความคิดเลยเนี่ย นี่คือปฏิบัติ แล้วเกิดความรู้แจ้งขึ้นมา จิตยอมรับความรู้นี้น้ำตาไหลโพล่งขึ้นมา นี่คือปฏิเวธ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวธเกิดขึ้นตอนนี้ พอมันจับหลักได้แบบนี้ เพราะกันเกิดจากการฟังธรรมจากปราชญ์ผู้ที่แตกฉาน มีพุทธะทั้งหลายเป็นต้น มันถึงได้โปร่งในธรรม มันรู้ธรรมได้โดยง่าย มันไปเกี่ยวอะไรกับฌานนั่งบำเพ็ญตบะย่างสามขุมอะ ฮะ โอ้ย ถ้าเรื่องง่ายๆ แค่นี้ไม่เข้าใจ ไม่ต้องถามนะว่าบัวกลุ่มไหน <laughs> พระอาจารย์ว่าบัวกลุ่ม 8 <laughs> ทีนี้ต่อ พอมันจับหลักได้นะ ทีนี้มันจะจ่อเห็นความคิดตลอด ไอ้ความคิดมันโผล่มาจากไหน มันเป็นใครเนี่ย ไอ้ความคิดที่พูดอยู่เนี่ย มันคิดตลอดเวลา คิดจนเราเป็นโรคประสาทอยู่แล้วตอนเนี้ย มันคิดตลอดเวลานะ คิดจนเครียดอะ จนนอนไม่หลับ ขนาดเลิกงานมาแล้วมันยังเอางานมาคิดต่ออยู่ที่บ้านอะ นอนหลับยังฝันถึงงานเลยอะ <laughs> เข้าใจไหม ปรากฏว่า โอ้ย มันไอ้ความคิดนี่แหละที่มันสร้างเรื่องทั้งหมด ทีนี้จิตมันจะจ่อ ไอ้ตัวรู้มันจะจ่อไอ้ตัวคิดทีเนี้ย มันจะเห็นความคิดบ่อยขึ้น บ่อยขึ้น บ่อยขึ้น เพราะมันรู้แล้วไอ้ตัวคิดนี่แหละที่มันสร้างเรื่องทั้งหมด เห็นไปเห็นมา เห็นว่าไอ้ความคิดให้ค่าอารมณ์ด้วย ไอ้ความคิดให้ค่าว่าตัวเองรู้ด้วย ทั้งๆ ที่อาการรู้ไม่ได้พูด แต่ไอ้ความคิดต่างหากที่บอกว่าเรารู้ โอ้โห มันเข้าใจว่าไอ้ความคิดมันสร้างเรื่องทุกอย่าง เรียกว่านามธาตุให้ค่ารูปธาตุไม่พอนะ นามธาตุให้ค่านามธาตุด้วย พอมันได้เห็นแบบนี้ มันน้ำตาแตกน้ำตาไหล นี่คือปัญญา เข้าใจไหม